เปิดดวงลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนนี้ เป็นเดือนที่รวยวันรวยคืนยอดขายถล่มทลาย ยิ่งขยันยิ่งได้ทุกอย่าง ลุยทำทันที สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับ มาเจาะลึกนะครับ ดวงเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีกันย์และก็ต้องเป็นเดือนเกิดของใครหลายคนด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วย Happy Birthday ครับ และจะมีข่าวดีบอกเลย ว่าทำไมถึงรวยถล่มทลายนะครับและแน่นอนครับอาจารย์จะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังไปวางแผนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับ ถ้าติดปัญหาเรื่องไหนบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับ แล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับ ตรงนี้มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ตัวเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามีดาวอังคารครับ เลขสามไทยเนี่ยครับมาทับลัคนาเราครับ มาตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคม แล้วไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ พกพาตำแหน่งดีๆมาด้วยครับ เรียกว่าเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเห็นไหมโอ้โหอันนี้เป็นดาวที่ดีนะครับ ให้เราสู้ให้เราลุยให้เราบู๊ครับ จะได้เป็นใหญ่จะได้เป็นโต มียศก็มีตำแหน่งมีตำแหน่งก็มีเงินน่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยนะครับตั้งแต่สิบแปดสิงหาเป็นต้นไปเนี่ยแปลว่าขยันบู๊สู้ลุยทำทันทีครับจะประสบความสำเร็จนะแต่ก็ฝากไว้หน่อยเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่หัวร้อนง่ายอารมณ์เดือดง่ายนะครับใจเย็นๆใจร่มๆด้วยนะครับและดาวอังคารยังมาจากเรือนมรณะและสหัชชะชัดเจนครับชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์เดินทางทางไกลแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับแหมโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับตรงนี้นั้นก็ลุยทำได้เลยนะครับระวังซุ่มซ่ามด้วยนะครับในจังหวะนี้นะอ่าก็มีสติถ้ามีสติเนี่ยก็จะป้องกันได้เรื่องประมาทเรื่องเรื่องซุ่มซ่ามนะครับตรงนี้เห็นไหมบอกเลยนะนี่คือตัวเรา และแน่นอนครับดาวตัวเราก็คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเดินหน้าแล้วนะครับในเดือนกันยายนแต่เดือนสิงหาเนี่ยช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยเดินวิปริตเดินถอยหลังภาคองศาอยู่แต่เดือนหน้ากันยาเดินหน้าแล้วครองตำแหน่งทั้งราชาโชคทั้งมหาจักรนะครับอยู่ในเรือนวินาศอ่าเห็นไหมก็มีอะไรก็ทำได้เลยถึงแม้จะเป็นวินาศก็แปลว่าไปแก้ปัญหาเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ข่าวดีก็คือยี่สิบแปดกันยาครับปลายเดือนครับดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดโอ้โหอันนี้ยิ่งใหญ่หนักแน่นสตอง ช่วงยี่สิบแปดกันยายนแล้วมีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะครับถ้าทำอะไรอยู่นะครับบอกเลยว่าจะได้ big lot big project ครับมันก็เป็นข่าวดีหรือจะพูดจาเจรจาติดต่อ เซ็นสัญญา sign contract อะไรเนี่ยโหหลังยี่สิบแปดกันยาไปแล้วโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยนะทำอะไรก็ดูดีนะครับเด่นเลยแหละอ่าให้รู้ไว้เลยนะนี่คือตัวเราในเดือนกันยายนนี้นะครับ เนี่ยมาต่อเรื่องการเงินเนี่ยการเงินเนี่ยผมบอกเลยเป็นเดือนที่พีคสุดๆดีสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับถึงได้บอกว่ายอดขายถล่มทลายรวยวันรวยคืนเนี่ยครับนี่คือข่าวดีของคนที่ อยู่ลัคนาราศีกันหรือแบบเป็นเดือนเกิดพอดีอะไรอย่างนี้นะครับเพราะดาวศุกร์ครับดาวแห่งการเงินโคจรถอยหลังได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ โอ้โหเงินทองมาเองไปอยู่ในเรือนลาภะได้ง่ายได้เยอะยอดขายถล่มทลายมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้เงินจากตัวเราเองความรู้ความสามารถต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางการงานคือดูเด่นเลยแหละแต่พักองศาและมนวันที่สิบสามเดือนเก้าไปแล้วเนี่ย นะครับก็คือได้จากเรื่องเก่าๆลูกค้าเก่าๆคนเก่าๆแฟนเก่าอะไรเงี้ยบางทีได้หมดนะครับ นะปัดฝุ่นมาทำใหม่โปรเจกต์เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนำมาซึ่งโชคลาภเลขเก่าๆออกเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วหลังวันที่ยี่สิบแปดกันยายนไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินถึงโคจรเป็นวินาศอีกรอบหนึ่งและไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูหลังยี่สิบแปดกันยาก็จะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเรามาฟังก่อนเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ากันยานี่จะมาเยอะกลับมาอีกรอบหนึ่งเหมือนเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้น ให้รู้ไว้เลยว่าให้รีบลุยรีบลงมือทำเพราะดาวอังคารมหาจักรก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ทำทันทีบอกไปแล้ว บอกตั้งแต่เนี่ยถ้าฟังอยู่ตอนนี้เริ่มได้เลยนะครับลุยครับจะมีมุมแห่งการสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาทับร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับและราชาคือผู้ชายติดต่อผู้ชายไว้เยอะๆหน่อยก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้นะครับหรือไปทำบุญหนุนดวงไงเพราะอะไรก็ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าก็ผลบุญทำให้เรามีเงินนี่ก็ได้อีกทางหนึ่งนะครับ ต่อมาในเรื่องโชคลาภอ้าวแน่นอนครับดาวการเงินตกเรือนลาภะสถิตอยู่ในเรือนโชคลาภแปลว่ามีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภนะครับ ในการเสี่ยงโชคก็ได้ได้จากเลขเก่าๆครับยังมนยังไม่ปกติเล่นแล้วกลับด้วยดักหน้าดักหลังหกสี่สี่หก หกเนี่ยผมดูแล้วยังมานะงวดที่ผ่านมาก็หกใช่ไหมครับออกมีสิทธิ์ออกอีกนะครับแค่จะไปจับกับเลขไหน หกเจ็ดไปแล้วเป็นหกสี่หกสาม หกสองอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็มีโชคมีลาภหรือการเงินอยู่เดือนโชคลาภเพราะช่วงนี้เงินมาง่ายมาง่ายต้องทำไงต้องขยันดิครับต้องรีบลงมือทำจะได้ประสบความสำเร็จความเจริญโชคลาภไปสัมพันธ์กับเพศชายเพราะเป็นราชาโชคไม่ใช่เทวีโชคนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรดีลเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดิก็ราชาคือคนใหญ่ๆโตๆเห็นไหมจะช่วยให้เรามีโชคมีลาภหรือไปฟังคลิปที่ผมทำไว้ เจาะลึกถึงวันเกิดไปแล้วเห็นไหมใครมาฟังก็ได้ดีได้ดีกันไปนะครับตรงนี้ รู้ไว้เลยนะและรีบลงมือทำเพราะว่าหลังยี่สิบแปดกันยาอ้าวดาวการเงินออกจะเรือนโชคลาภอีกเห็นไหมก็จะเบาลงไปนะครับ ต่อมาในเรื่องการงานครับ ดาวการงานที่โดดเด่นเลยคือมีดาวเกตครับ ไปรออยู่ในเรือนการงานหลังวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วดาวก็เลขเก้าอีกโอ้โหมันเฮงมากหรือจะเป็นหกเก้าก็ได้นะงวดต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆดาวเกตคือดาวแต้มบุญดาวเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เกตเทวานะครับเป็นเทพเทวาแปลว่าถ้าไปทำงานที่ไหนมันไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยก่อนไปเข้าพบเข้าคุยมีเกณฑ์จะช่วยหนุนนำให้ประสบความสำเร็จหรือไปไหว้พระไหว้เทพไปมูเตลูได้เลยนะครับขอพรในเรื่องการงานเป็นหลักจะโดดเด่นขอให้ได้งานนั่นงานนี้โปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี้ขอให้ขายได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์โดดเด่นนะครับอันนี้ก็จะดีนะและส่วนในเรื่องงานเนี่ยก็คือดาวพุธก็บอกไปแล้วว่าดาวพุธก็เดินหน้าเดือนกันยาทั้งเดือนนะครับแต่อยู่ในเรือนวินาศต้องทำแบบเบื้องหลังทำเน้นแก้ปัญหาทำไม่ค่อยตรงสายงานนะครับงานจะมากนะครับเพราะได้ทั้งมหาจักรและราชาโชคเป็นงานเบิ้ลเบิ้ลดาวการงานก็ยังเล่นกับดาวเสาร์นะครับก็งานต้องหนักต้องเหนื่อยต้องอึดต้องถึกต้องทน แหมบอกเลยครับมีอะไรแบบนี้ให้ทำนะครับแต่ ต้องสู้ลุยทำไปเลยนะครับหรือพลิกแพลงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะยังอยู่ในเรือนวินาศแต่พอเข้าที่ยี่สิบแปดกันยาดาวการงานเป็นเกษตรและอุดอันนี้โดดเด่นตกงานมีเกณฑ์ได้งานใครทำธุรกิจอยากจะเปิดตัวสินค้าอะไรดีๆเริ่มได้เลยนะครับจังหวะอย่างนี้มาแล้วนะก็แปลว่ายี่สิบแปดกันยาไปแล้วนี่โดดเด่นมากนะครับถึงแม้จะไปเจอดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูกันบ้างนะแต่มันก็เหมือน ติเพื่อก่ออะไรแบบนี้นะครับดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งมาตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยานะนั่นก็หมายความว่าคู่บริหารคู่วิชาการคู่แมネจเมนต์อ่าก็แปลว่าจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่าอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับหรือดาวการงานไปเจอดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มันจะเดินวินาศวินาศก็คืออะไรเดินทางไกลแก้ปัญหาออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเห็นไหมต้องไปอยู่เบื้องหลังบ้างต้องไม่ได้เปิดเผยตัวตนมากนักหรือต้องไปพบปะคนใหญ่ๆโตๆไปได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นการดีหรือสิบแปดกันยาไปแล้วนี่ก็ชัดมากนะครับจะมีเกณฑ์เดินทางไกล นะเพราะดาวอาทิตย์ทับลัคนาร้อนครับอยู่ไม่ได้ต้องเดินทางแล้วยังมาจากเรือนวินาศอีกหรือมีปัญหาไม่ให้เราแก้ แต่เราก็โอ้โห แก้ได้ครับเรามีความรู้สติปัญญาไหวพริบดีนะครับจะฝากหน่อยในเรื่องสิบแปดกันยาไปแล้วอาทิตย์เจออังคารครับอาทิตย์ผิดอังคารก็คือคู่ศัตรูคู่ซุ่มซ่ามอุบัติเหตุนะระวังซุ่มซ่ามหน่อยนะครับทำอะไรก็มีสตินะหรือแขวนพระรอด พระราหูทรงครุฑอะไรแบบนี้เป็นทางแก้หรือทำอะไรมีสติเนี่ยดีที่สุดนะครับช้าแต่ชัวร์นะครับก็จะผ่านได้ มาถึงเรื่องครอบครัวกันบ้างดาวครอบครัวคือดาวพฤหัสครับยังโคจรอยู่ในเรือนมรณะและพักองศาทั้งเดือนเลยพักไปถึงสิ้นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลหน่อยกับคนในครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์สูญเสียอ่าบางคนที่เรียกว่าสูงวัยแล้วนะครับถ้าท่านจากไปก็ไม่ต้องแปลกใจอาจจะมีสิทธิ์ได้มรดกนะครับพอได้ราชาโชคในเรือนมรณะอ่าขับรถนี่ไงดาวอังคารมากุมลักแล้วหลังกลางเดือนอีกสิบแปดกันยายนนะ มีเกณฑ์นะจะซุ่มซ่ามอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นทำประกันไว้อย่าให้ขาดในเรื่องของรถหรือเรื่องของบ้านนะฟืนไฟในบ้านดูให้ดีนะครับแล้วก็ขับรถก็อย่าหัวร้อนไปเจอใครปาดใครแซงใครมุดเราอะไรเงี้ยก็อย่าไป อย่าไปใช้อารมณ์แล้วกันนะครับหรือเช็ครถก่อนสตาร์ทนะนะหรือขับรถไปก็ เช็คลมยางเช็คอะไรให้ดีแล้วกันหรือถ้าเกิดก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะก็บอกไปแล้วมีเกณฑ์จะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะทั้งสุขภาพคนในบ้าน นะของใช้ภายในบ้านมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนหรือรถที่ขับนะครับนะดูแลกันหน่อยนะ ความรักครับ ความรักก็ดาวพฤหัสบดีเช่นเดียวกันโคจรอยู่ในเรือนมรณะได้ราชาโชคแต่ภาคองศาคนรักมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายอ่ะเราก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับและอย่ากระทบกระทั่งกันมากนะเพราะโหเห็นดวงดาว ช่วง สิบแปดกันยาไปแล้วหรือยี่สิบแปดกันยาอีกเนี่ยโอ้โหคู่ศัตรูมาอยู่กับตัวเราเยอะ ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคู่ก็บอกเลยน้ำเย็นเข้าลูกค่อยพูดค่อยจากันนะครับส่วนคนโสดโอ้โหถ้าเจอลักษณะแบบนี้แนะนำโสดต่อไปก่อนแฟนทิปไปก่อนอย่าเพิ่งรีบมีนะครับจะเจอแต่หลอกลวงหลอกกระทำชำเราได้หมดเลยนะครับโอ้โหแล้วดาวอังคารกุมลัคนาเราเนี่ยตัวเราจะหื่นขึ้นนะหรือเราจะมีความเซ็กซี่เซ็กแอปเพียวเพิ่มมากขึ้น ไปสะดุดตาทำให้มีคนอยากกินอยากได้เราแต่ดาวแฟนอยู่ในมุมไม่ดีก็แปลว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นกิ๊กหรือได้แค่มาแล้วก็จากไปโดนหลอกเห็นไหมก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น ฝากไว้นะครับอย่าเพิ่งรีบมีครับเดือนนี้เน้นในเรื่องเงินที่ครับโดดเด่นสุดๆเออเอาเงินก่อนครับเดือนนี้นะครับ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารอันนี้ก็เช่นเดียวกันคือดาวเสาร์ภพปุตตะ พักองศาทั้งเดือนเหมือนกันนะครับก็ดูแลหน่อยเขาก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยลาออกตุกติกเป็นนู่นเป็นนี่ได้หมดนะครับนะแต่ไม่ได้มีดาวร้ายๆมาทำมุมถึงหรือดาวพุธเนี่ยก็อยู่กับดาวเสาร์นี่ถึงนู่นเลยยี่สิบแปดกันยาก็แปลว่า เป็นคู่สมพลแล้วกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับขอให้พูดจาเจรจาเอาเอาใจกันดีๆทั้งลูกน้องลูกที่แท้จริงของเราสัตว์เลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เป็นอะไรมากนะดูแลสุขภาพเขาหน่อยก็จะผ่านได้นั่นเองนะครับตรงนี้แต่ก็ฝากหน่อยนะช่วงยี่สิบแปดกันยา เห็นไหมก็ดาวศุกร์กับเสาร์มะเร็งกันนะนะก็มีปัญหาได้เหมือนกันแต่ถ้ารู้ว่าก่อนนี้เราก็อ่ะพูดกันดีๆมีอะไรก็พูดค่อยพูดค่อยจาเลยหาคนอื่นมาช่วยพูดช่วยคุยช่วยแก้หาคนกลางมา แทนเราอะไรแบบเนี้ยก็จะได้นะครับ และสุดท้ายครับเลขนำโชคห้าเจ็ดศูนย์หกครับแหมขอให้ชาวกันย์เฮงๆรวยๆเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าที่อาจารย์ถ่ายไปเป็นภาพดวงดาวจรไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากรู้กันจริงๆว่าจะได้ไหมจะแม่นยำละเอียดละเอียดต้องดูดาวตอนเกิดแล้วก็วันที่เกิดเลยนะครับซึ่งอาจารย์เกตเทวารับดูดวงแบบเจาะลึกละเอียดละเอียดนะครับทำตามลูกศรชี้ไปเลยครับ add ไลน์มาครับ at sign เกตเทวาหกห้าและอ่านทุกข้อความที่ส่งให้ทำตามที่เราบอกแล้วประกันได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และที่บอกครับว่า แม่นๆละเอียดละเอียดเนี่ยไปฟังต่อให้จบเลยนะครับว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไร และภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอาจารย์ก็มีให้นะครับก็คือภาพดวงเราเองนี่แหละมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรไปฟังกันได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอน